สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำตะแกรงโยกปีกผีเสื้อนะครับ สำหรับโรงสีขนาด ชั่วโมงละ หนึ่งจุดห้า ตัน อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตัน ถึง หนึ่งจุดห้า ตัน และเล็กกว่านั้น อันอยู่ที่เราวางนะครับ เครื่อง หินโครงขนาด สิบหก สิบแปดเนี่ยพอดีเลยครับ ก็ ชั่วโมงละ หนึ่ง ตัน ขนาด แปดสิบ เซนคูณ แปดสิบ เซน ห้า ถาด ใช้มอเตอร์ สอง แรง โยกด้วยผีเสื้อ มีทางออกทางนี้นะครับ มีทางออก สามทางออก อันนี้เป็น ข้าวเปลือก อันนี้ข้าวผสม อันนี้ข้าวกล้องครับ นี่ นี่เป็นข้าวกล้อง นี่ข้าวผสม นี่ข้าวเปลือก ตะแกรงโยกทั่วไปที่เราเห็น ในโรงสีแบบไม้เนี่ย จะออกแค่สองทาง คือมี ข้างหนึ่งข้าวกล้อง ข้างหนึ่งก็ข้าวเปลือก แต่ว่า มันจะเกิดการผสมอยู่เรื่อย เช่น ข้าวกล้องก็มีข้าวเปลือกบ้างเล็กน้อย ข้าวเปลือก ก็มีข้าวกล้องบ้างเล็กน้อย อย่างนี้แหละครับ นะแต่ตัวนี้จะออกสามทาง แล้วข้าวผสมเนี่ย จะลงกระเพาะไปยูเทิร์นใหม่ ครับ ข้าวจะไม่ช้ำครับ แล้วก็ได้ข้าวกล้องสวยๆเยอะมาก แล้วก็ราคา มิตรภาพครับ ตัวนี้ ตะแกรงตัวนี้ แล้วเราจะแถม อุปกรณ์ อัตโนมัติให้ราคา สองหมื่น บาท คือตัวนี้ จะ มี เราเรียกว่า level switch สำหรับถังข้าวเปลือกนะครับข้าวกล้องนะครับ พอข้าวกล้องมา จะนับเวลา สิบ วิ สิบห้า วิ ข้าวกล้องก็จะลงตะแกรงโยก แล้วก็คัด คัดไปเรื่อยนะครับ พอ ข้าวกล้องเกือบจะหมด แต่ยังไม่หมดนะครับ level switch จับว่าข้าวกล้องไม่มี เครื่องจะหยุดทันทีครับ ขณะที่หยุด ตะแกรงโยกบนนี้ จะมีข้าวกล้องเต็มเลยครับ ทั้งข้าวกล้องข้าวผสมข้าวเปลือกครบเต็มถาด นี่คือเคล็ดลับครับ เพราะว่า หากเขาปล่อยโบปุ๊บ สตาร์ทใหม่จะมีกากทันที ใช่ไหมกว่าจะสตาร์ทถึงข้าวกล้องมีกากเยอะแยะเลย แล้วพอปิดพอตอนจะหมดเนี่ย ข้าวกล้องไม่มีเนี่ยข้าวเปลือกก็จะกลับมาทางข้าวกล้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับจากผู้ผลิต บอกผมมาว่า ยวิสูตรต้องทำแบบนี้นะ เพราะ level switch เนี่ย ต้องติด ผมก็จะยังถามเขาเล่นๆบอกแล้วทำไมคุณไม่ติดมาเลยล่ะ บอกอันนั้น เราขายเฉพาะเครื่องครับระบบไฟฟ้าไม่ได้ขายแต่วันนี้ ผมจะแถมให้ สองหมื่น บาท นะครับ ได้ฟรี ระบบอัตโนมัติ คือตะแกรงโยกจะหยุดเอง แล้วเมื่อมีข้าวมาก็จะสีเอง ท่านแทบจะไม่ต้องขึ้นไปดูเลยครับ ครับ นี่คือความพิเศษของยนต์ผลดีครับ เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องข้าวกล้อง ตะแกรงโยก มาซื้อตัวนี้ ไปถึงติดตั้งได้เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นโต๊ะ แล้วก็ไปวาง แล้ว เรียกผม ผมจะให้ลูกน้องผมเนี่ย ที่มีความชำนาญเนี่ย ไปเปิดเครื่องให้ อันนี้ไม่คิดตังค์ครับ รับประกันให้หนึ่งปี สวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับตะแกรงโยกตัวนี้ทำได้ชั่วโมงละข้าวเปลือก หนึ่งจุดห้า ตันนะครับหนึ่งตันนี่สบายๆเลยนะครับ พร้อมระบบอัตโนมัติ ขายให้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถ้วน จากราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วชุดนี้ซื้อจะแถมระบบอัตโนมัติที่ผมพูดเมื่อกี้ตะแกรงโยกจะปิดเองเปิดเองแล้วกากน้อยมาก แล้วจะบอกว่าไม่มีก็เดี๋ยวจะมีขึ้นมา กากน้อยมาก ใช้ง่าย ตั้งโต๊ะตัวเดียว เป็นแพลตฟอร์มแล้วตั้ง ครับ ออกสามช่องแล้วครับ อย่าลืม ครับ แสนแปดหมื่นบาท แถมระบบอัตโนมัติ level switch พร้อม timer และ control ในราคา สองหมื่น กว่าบาท ให้ฟรีครับ แล้วติดตั้งเสร็จ ผมจะให้พนักงานผมเนี่ยขับรถไปเปิดเครื่องให้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ